โอเคมาครับรถเร็วที่ 112สถานีเด่นชัยบริการกรุงเทพอภิวัฒน์วันนี้นาต้อมดีเซลหมายเลขเบอร์อะไร สำหรับรถเร็วที่ 112 นี้ออกมาหน้าไปแล้วไปจอดที่ก็ ชุมแสงทับกิจปากน้ำโพคอนสวรรค์ หนองโพ ตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดน เอ๊ะอ๋อ ท่าเรือบ้านหมอหนองนิวานสุพรรณบ้านภาชี ลังสุพรรณบ้านภาชี แล้วก็นามา สันเสนบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองบริการกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ GK ครับไม่ได้เบอร์อะไรโทษที นึกว่าอะตอม GK ครับ4536ครับ GK
ที่เชิญในเบื้องหน้าที่มือใส่ในเบื้องหน้าขบวนสถานีโดยสารเบื้องหน้าโปรดตรวจสอบดูความรักของท่านที่มาติดตัวมาลงจากเรือและด้วยถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดโดยสารจอดทางนี้หมายเลขทะเบียน16หรือเวลาขบวนที่112โดยสารได้ทางการขบวนโดยสารทางการรถไฟปัจจุบันนะคะโดยสารที่การจากขบวนที่เรียบร้อยด้วยนะคะ และว่าจากการจอดรถขบวนเสร็จนี้การที่สถานี จึงขอให้คุณและลงทางการโดยสารการ